สวัสดีครับผมบอลจาก PATTEERA IT นะครับ วันนี้เรามาติดตัวกล้อง รถ Alphard นะครับ ติดตั้งที่หน้าร้านเลยวันนี้กับกล้อง iRoad รุ่น QX2 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าแบบ 2K กล้องหลัง Full HD ที่สำคัญกล้องตัวนี้ เซ็นเซอร์โซนี่ทั้งหน้าทั้งหลัง ขอบอกเลยใครบอกไม่ชัดมาลอง แล้วก็การทำงานอีกอย่างหนึ่งของกล้อง iRoad แบบนี้คือ มันทำงานบันทึกแบบ 24 ชั่วโมงนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเราสามารถปิดได้ไม่ต้องกลัวแบตหมด แบตอ่อนกล้องหยุดอัตโนมัตินะครับหรือเราบอกว่าเราอยากจะใช้แบบปกติก็ปิดโหมดจอดรถไว้ใช้งานได้ ติดตั้งแบบไม่ตัดต่อสายด้วยไม่ขาดประกัน Alphard ติดได้รถยุโรปติดได้หมด นะครับมีอุปกรณ์เสริมช่วยเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งตัว Alphard คันนี้กัน
วันนี้มาดูกล้องแบรนด์ iRoad กันบ้างนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องแบรนด์จากเกาหลีเลยนะครับ เป็นกล้องตัวเทพจากเกาหลีใต้ เป็นรุ่นกลางนะครับ กล้องหน้าจะให้ความคมชัดแบบ 2K นะครับ กล้องหลังให้ความคมชัดเป็น Full HD ถึงบอกว่าตัวนี้ เป็นกล้องรุ่นกลาง แต่ว่าฟีเจอร์ของมันอะจัดเต็มนะครับ ด้วยความที่มันใช้เซ็นเซอร์โซนี่ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เวลาที่กล้องใช้เซ็นเซอร์โซนี่เนี่ย มันจะให้แสงที่ดีกว่ากล้องที่ไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์โซนี่4เท่านะครับ ดังนั้นเวลาที่มันเข้าไปในพื้นที่แสงน้อยหรือที่มืดเนี่ย กล้องที่เป็นเซ็นเซอร์โซนี่เนี่ย จะทำคุณภาพได้ดีกว่า เมื่อดูรายละเอียดของตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ในการติดตั้งด้านหน้ากันบ้างนะครับ ลูกค้ามาถึงทางร้านแล้วนะครับ ก็สามารถจอดรถและก็เข้ามาดูรุ่นดูโมเดลต่างๆของตัวกล้องในร้านได้เลยนะครับ ในร้านมีพื้นที่รับรองนะครับสำหรับนั่งรอการติดตั้งนะครับ คันหนึ่งกล้องติดรถยนต์เนี่ยเราจะใช้เวลาในการติดตั้งต่อ1คันประมาณ50 นาทีนะครับ ดังนั้นรอแบบใจเย็นๆได้เลยนะครับ มีน้ำมีขนมไว้บริการ หรือท่านใดบอกว่ามาแล้วหิวข้าวอยากจะไปทานข้าวทานอาหาร ก็มีร้านค้าใกล้เคียงเช่นกันนะครับ
ตอนนี้ก็ ใส่แผ่นใสนะครับลอง ก่อนจะติดกล้องนะครับ แล้วเราก็ ลอกออกเพื่อติดตัวกล้อง ตัวกล้องก็อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ติดกล้องแบบนี้นะครับ อย่าไปกลัวว่า มันจะหล่นนะครับ ให้กลัวว่ามันจะแกะไม่ออก เพราะว่าถ้าใช้ 3M ติดที่กระจกแน่นมาก ถ้าหล่นแสดงว่า ติดไม่เป็น ซึ่งผมทำหล่นบานเลย ช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นการ เก็บสายนะครับสายกล้องหน้า สายกล้องหน้าก็เก็บขึ้นด้านบนนะครับ การเก็บของเราแล้วก็ใช้ ตัวท่ออ่อนนะครับในการคุมสายไม่ให้มันหล่นลงมา หรือใครบอกจะใช้รางก็ได้ ใช้รางก็ ติด 3M ไปที่กระจกอีกชุดหนึ่ง
อธิบายเรื่องรางเก็บสายไฟนะครับ มีลูกค้าถามมาว่าทำไมไม่ใช้ รางเก็บสายไฟนะครับ กรณีนี้เรามีเหตุผลอยู่ที่ว่า 1. ลูกค้าไม่ต้องมาเสียตังค์เพิ่มเติมกับของเหล่านี้นะครับ ถ้าใช้รางเก็บสายไฟลูกค้าก็ต้องเสียตังค่ารางเพิ่มอีก 200-300 บาทนะครับ และที่สำคัญคือ ต้องเอา 3M ของรางเนี่ย ติดกับกระจกตรงๆนะครับ ซึ่งเราอุตส่าห์ลองแผ่นใสตัวกล้อง ลองแผ่นใสกล้องหลังนะครับ แต่พอรางเก็บสายไฟอ่ะ เราดันติด 3M ไปกับตัวฟิล์มเลย อันนั้นเรา ไม่กลัวหรือเราลืมไปหรือเปล่าว่า ก็เราลองแผ่นใสทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแล้ว แต่เราจะใช้รางก็ต้องติด 3M ไปกับตัวกระจกเต็มๆ
เพราะ เขาตี คันนี้เขาตีตู้ VIP มา ดังนั้นก็จะมีโซนกั้นระหว่างคนขับกับห้องโดยสารด้านหลัง เดี๋ยวก็จะเอาสายลอยๆทะลุไป
ซึ่งปกติแล้วตัวAlphardนะครับ ก็จะไม่มีตัวแผงกั้นตรงกลางระหว่าง ผู้โดยสารกับฝั่งคนขับนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเขาต้องการความเป็นส่วนตัว
เฮ้ยรถลูกค้ามาใหม่อีกคันหนึ่ง <laughs>
พอดีวันนี้จะมีการทดสอบระบบไลฟ์สดของทางร้านด้วย ว่าเราจะไลฟ์สดระหว่างการติดตั้งเนี่ย มันจะต้องล็อกอินหรือต้องเตรียมอะไรบ้าง
นี้มันติดไมค์อยู่ป่ะ
ติดไมค์อยู่ แถบเสียงขึ้นปะ
ขึ้น
เอ้ยติดไมค์อยู่ เพราะว่า
ตอนนี้ขั้นตอนไหนแล้วครับ
ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการเก็บสายกล้องหน้านะครับ หรือสาย hardwire kit ของกล้อง iRoad นี่แหละ เก็บไว้ตรง fuse box เลย
โอ้คันนี้ใช้ iRoad
ส่วนใหญ่ คนที่จะใช้ iRoad ก็จะกังวล ว่าแบตจะหมด เพราะว่า เจอพวก โกหกไปว่าติด 24 ชั่วโมงแล้วแบตจะหมด ซึ่งไม่เป็นความจริง กล้องของ iRoad จะมีระบบ Low Battery เพื่อป้องกันแบตหมด
สำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Alphard นะครับ รุ่น 30 หรือเราเรียกว่า AH30 นะครับ เป็นรถที่เน้นความหรูหราสะดวกสบายนะครับ โดยเฉพาะภายในเนี่ยที่มันทำให้กว้างขวางแล้วก็เบาะนั่งสบาย มีเทคโนโลยีต่างๆที่อำนวยความสะดวกผู้ใช้งานนะครับ เน้นความภูมิฐานนะครับ โดยที่รุ่น 30 นี้นะครับ ก็จะมีระบบเครื่องยนต์มาให้เลือก 2 แบบนะครับ ทั้งแบบเบนซินและแบบไฮบริด แล้วก็ที่พื้นที่ทำงานอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นพื้นที่ติดตั้งกล้องติดรถยนต์หน้าร้าน PATTEERA SHOP นะครับ ร้านเราเป็นศูนย์ติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับ เป็นศูนย์ตัวแทนดังนั้น กล้องชั้นนำต่างๆนะครับ เราก็สามารถแวะมาติดตั้งที่ ศูนย์ติดตั้งของเราได้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ตรงถนนจตุโชติบริเวณ วัชรพลรามอินทรานะครับ เราสามารถมาโซนเนี้ยแล้วเรามาติดตั้งได้เลยนะครับ ลูกค้าที่มาที่หน้าร้านนะครับ ก็จะนัดหมายล่วงหน้าผ่านทาง Line Official ของทางร้านนะครับ แล้วก็มาตามเวลาที่นัดหมายได้เลยนะครับ เวลาในการติดตั้งต่อ 1 คันนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ พื้นที่ในการติดตั้ง มีห้องรับรองนะครับ มีห้องน้ำมีขนมมีน้ำไว้บริการ หรือแม้แต่เราบอกว่า อยากจะฝากรถไว้เลยนะครับ ติดตั้งแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกลับมาเอา ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
ทำเป็นชุด VIP มา ดังนั้นมันจะขวางการทำงานของการเก็บสายค่อนข้างเยอะ แต่ทำได้ เดี๋ยว ตอนนี้เดินสายกล้องหลังอยู่นะครับ คันนี้เขาใส่ซิลิโคนมาก็แสดงว่ามีปัญหาเรื่องน้ำรั่วตรงฝาหลังนี้ ดังนั้นผมก็จะใช้วิธีการร้อยสายลอดใต้ข้างบนออกไป นะครับ จะได้ไม่ยุ่งกับซิลิโคนตรงนี้
ในการติดตั้งของทางร้านนะครับ จะใช้วิธีการร้อยสายเข้าในท่อยางทั้งหมดนะครับ จะไม่มีพาดสายออกมาไว้ด้านนอกนะครับ เวลาที่เราเปิดปิดฝาท้ายบ่อยๆนะครับ การที่เราพาดสายมาไว้ด้านนอกเนี่ย มันก็จะทำให้สายนั้นขาดในได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้วิธีการสอดสายหรือร้อยสายไว้ในตัวท่อยางนะครับ แต่ก็มีเป็นบางคันนะครับที่เจอปัญหา น้ำรั่วตรงท่อยางนะครับ แล้วเขา ยาซิลิโคนมาก็ต้องใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับลูกค้านะครับ หรือท้ายที่สุดแล้วถ้า มีปัญหาน้ำรั่วจริงๆ ตรงจุกยางนี้ เราก็จะใช้ซิลิโคนปิดให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำรั่วบริเวณจุดที่เราจะติดตั้งนะครับ มาดูการติดตั้งกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งตัว กล้องหลังนะครับ ก็ใส่ฟิล์มสูญญากาศด้านหลังให้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์มาตรฐานในกล่องนะครับ ก็จะมีแต่ ฟิล์มด้านหน้าให้ด้านหลังเนี่ย ทางร้านเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ เพื่อความสบายใจในการใช้งานกล้องนะครับ ไม่อยากให้เอากล้อง 3M เนี่ย มาติดกับฟิล์มโดยตรง ดังนั้นเราก็จะลองแผ่นใส่สูญญากาศให้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้องตามลงไป เมื่อใส่กล้องหลังลงในตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการประกอบชุดตัวกาบหลังนะครับ ติดเข้าไปตามตำแหน่งเดิม แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตัวกล้องจะติดอยู่บริเวณนี้นะครับ กล้อง iRoad QX2 กล้องหลังจะมีไฟแสดงสถานะสีขาวนะครับ แสดงสถานะกล้องทำงานอยู่นะครับ ส่วนองศาของกล้องสามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้ตามปกติ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการตรวจเช็คงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะให้ลูกค้ามาทดสอบระบบตัวกล้องนะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้ set up ทุกอย่างผ่านสมาร์ทโฟนหรือผ่านมือถือนั่นเอง เนื่องจากกล้องไม่มีหน้าจอนะครับ
ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัว Alphard 30 นะครับ แล้วก็ใช้กล้อง iRoad QX2 ติดตั้งที่หน้าร้านตรงสายไหมวัชรพลเลยนะครับ เข้ามาติดตั้งหน้าร้านตระกูล iRoad vueroid ติดตั้งให้ ทันที แล้วก็ใช้งานระบบบันทึกจอดได้ด้วยนะครับ ส่วนใครบอกไม่สะดวกอยากให้ไปติดตั้งที่บ้าน ก็ไปติดตั้งได้เช่นเดียวกัน มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ